นักท่องเที่ยวเริ่มเมินไทยค่ะ อ้างเที่ยวประเทศนี้ไม่คุ้ม แห่ชี้เป้าไปเวียดนามค่ะ เรื่องราวนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะคะคุณผู้ชม เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของไทย ซึ่งถ้ามีผลกระทบอย่างหนัก ท่องเที่ยวซบเซา ก็อาจจะกระทบไปถึงเศรษฐกิจของประเทศได้เลยทีเดียวนะคะโดยเรื่องนี้คุณผู้ชมเป็นเนื้อหาโดยคุณมินิกันนะคะ บอกเอาไว้ว่าถ้ามองแบบไม่อคติเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าการท่องเที่ยวสำหรับคนกลุ่มใหญ่ มักจะมองถึงความคุ้มค่ามากกว่าราคา พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวหากมาเที่ยวแล้วไม่คุ้มค่าก็มักจะมาแค่ครั้งเดียว ไม่มาอีกเป็นครั้งที่2 แล้วในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเวียดนามเองก็เติบโตทุกด้าน ทั้งในด้านอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม นักลงทุนทั้งโลกต่างมุ่งไปที่เวียดนาม แล้วก็ทยอยทิ้งฐานจากประเทศไทย เพราะว่าไทยเนี่ยเริ่มเป็นประเทศค่าแรงสูง แล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานต่อคนแพ้เวียดนามไปแล้ว แล้วในส่วนภาคท่องเที่ยวเองก็เช่นเดียวกันค่ะ เวียดนามเริ่มมีการแข่งขันกับไทย เพราะว่าจะว่าไปตามตรงเนี่ยภูมิศาสตร์ของเวียดนามด้านทะเลดีกว่าไทย เพราะว่าทุกเมืองของเวียดนามติดทะเลหรือว่าเดินทางไม่ไกล มีชายฝั่งยาวทอดไปตามประเทศ ในระยะยาวแล้วการท่องเที่ยวเวียดนามเนี่ยก็เลยสามารถสู้ไทยได้แน่นอนนะ แล้วก็อาจจะชนะไทยด้วยในอนาคต การเปรียบเทียบกันนะคะระหว่างภูเก็ตพัทยาในไทย กับหาดสวยๆในเวียดนามในแง่ของความสวยงามแล้วบรรยากาศแล้ว แล้วก็ความคุ้มค่าทางการเงินเนี่ยมีรายละเอียดมาบอกเล่ากันดังนี้ค่ะ ข้อที่1เลยนะคะ เรื่องของความสวยงามแล้วก็บรรยากาศภูเก็ตนะคะมีจุดเด่นเรื่องหาดทรายขาวน้ำใสระดับโลก อย่างเช่นหาดป่าตอง หาดกะตะ หาดกะรน แต่จุดเด่นนี้เริ่มเก่าล้าสมัยไปแล้ว ส่วนเรื่องของบรรยากาศค่อนข้างเที่ยวระดับพรีเมียมนะคะ เพราะเหมาะสำหรับครอบครัว นักท่องเที่ยวที่ชอบความสะดวกสบาย แต่นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะคะมีน้อย สามารถหาทางเลือกอื่นที่ดีกว่าประเทศไทยได้ ต่อมาพัทยานะคะ มีจุดเด่นก็คือหาดยาว ก็จะเป็นหาดพัทยาหาดจอมเทียนนะคะ จะยาวทอดต่อกัน แต่เทียบกับเวียดนามแล้วค่ะ ของเวียดนามยาวกว่าของไทยมาก หาดพัทยาไม่ได้สวยอะไรเลย บรรยากาศคึกคักทั้งกลางวันกลางคืน มีทั้งชายหาด Night Life นะ เหมาะสำหรับกลุ่มเพื่อนกลุ่มคนชอบปาร์ตี้ แต่สำหรับกลุ่มครอบครัวเนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์มากนะคะ แล้วก็มาดูหาดสวยๆในเวียดนามนะ ก็คือมีหาดดานังค่ะ หาดยาวสวยน้ำใสเงียบสงบคล้ายภูเก็ต แต่ว่าคนน้อยกว่า เหมาะกับการพักผ่อนเงียบสงบมากกว่านะคะ ต่อมาหาดที่2ก็หาดนางฟ้า หาดทรายขาวระดับพรีเมียมเลยนะคะ บรรยากาศรีสอร์ทหรูเหมาะสำหรับคนชอบปาร์ตี้ ต่อมาค่ะหาดฮอยอันนะคะ ผสมผสานวัฒนธรรมเวียดนามกับชายหาดสวย ก็จะเห็นได้ว่าเวียดนามเนี่ยมีการพัฒนาที่หลากหลายด้วย ต่อมาข้อที่2นะคะคือเรื่องของราคาและก็ความคุ้มค่า หากเทียบราคาท่องเที่ยวของเวียดนามเนี่ยถูกกว่าไทยเฉลี่ยประมาณ 20-30% เมื่อเทียบหาดที่สวยใกล้เคียงกันนะคะ โดยเฉพาะค่าที่พักค่าอาหารเวียดนามถูกกว่าอย่างชัดเจน ในขณะที่ภูเก็ตเนี่ยแพงที่สุดเลยนะคะ แต่ว่ามีมาตรฐานการบริการสูง และพัทยาค่าใช้จ่ายกลางๆ แต่ถ้าต้องการความบันเทิงเนี่ยเยอะนะ จะไปต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ ต่อมาข้อที่ 3 ค่ะ ความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคุณภาพ ภูเก็ตเนี่ยอาจจะคุ้มค่าสำหรับคนชอบบริการระดับพรีเมียมนะ แต่คนกลุ่มนี้ก็มีไม่มากนักค่ะ ส่วนพัทยามีความคุ้มค่าถ้าต้องการความสนุกและก็ความสะดวก แต่ว่าคนเยอะ ปัจจุบันเนี่ยมีคนอินเดียจำนวนมากเลยนะที่พัทยา ทำให้เสียบรรยากาศของการท่องเที่ยวแบบเดิมๆไป รวมไปถึงหาดแล้วก็สถานที่เก่าค่ะ ส่วนเวียดนามนะคะมีความคุ้มค่าที่สุดในแง่ของราคาและก็ความสวยงามของธรรมชาติเมื่อเทียบกับไทยนะคะ โดยนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ที่สุดจึงเน้นไปที่ความคุ้มค่า แล้วเวียดนามเองก็ตอบโจทย์มากกว่าไทยจริงๆค่ะ โดยจากบทความนี้คุณผู้ชมมีชาวเน็ตไทยเห็นด้วยจำนวนมาก แล้วก็ยังได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นด้วยว่า มีแต่คนมาใช้ไม่มีงบบำรุงรักษาเลย ยังหาดพัทยาก็ปล่อยให้เป็นสลัมบอมเบย์แทนที่จะติดไฟให้สว่าง คนไหนมาขายก็จับ ไอ้พวกเมาเนี่ยก็ให้มันกลับไปนอนบ้านไม่ใช่มานอนตามหาดกันเป็นฝูง แล้วใครเขาจะกล้าไปเที่ยวนะคะ ต่อมาค่ะท่านที่2บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีจริงค่ะ หวังพึ่งการท่องเที่ยวอย่างเดียวไม่ได้หรอก เวลานี้เนี่ยต้องทำระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนในประเทศแล้วค่ะ ไม่ขายทรัพยากรลดการใช้จ่ายในประเทศค่ะ แล้วคุณผู้ชมที่ฟังอยู่นะคะ คิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ประเทศเราเนี่ยเที่ยวไม่คุ้มค่าจริงไหม หรือว่ามีที่ไหนที่ดีที่คุ้ม คอมเมนต์มาบอกมาพูดคุยกันเลยนะคะ เผื่อนักท่องเที่ยวผ่านมาอ่านนะ เขาจะได้คิดใหม่อีกทีนึงเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวประเทศไทยค่ะ